เอ่อในรูปที่ดัดใช่ไหมคะ โอ้ น่าจะเกินสิบปีแล้วค่ะพอพอยาวมาสักหน่อยก็จะต้องไปดัดเงี้ยค่ะ เพราะอันนี้จะเป็นผมดัดยังอยู่ อันนี้ยังไม่ได้ดัดเพิ่มค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะก็เลยอยากจะลองแบบทำยังไงได้บ้าง เออ ที่แบบว่าเราไม่ต้องดัดอีกอะไรเงี้ย เพราะว่าผมมันรีบอะค่ะ ค่ะ
สาวหน้ากลมกับคนผมบางเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนลุคกันเลยนี่จำรอยยิ้มอันนี้ไว้นะครับครับหวีก็ติดเพราะว่ามันเสียมากๆเลยเนี่ยโอ้ ทุกคนจำหน้าใบนี้จำหน้าคนนี้ไว้นะครับรับรองเขาจะเปลี่ยนแน่นอนที่คนชอบถามว่าคนหน้ากลมสามารถตัดผมสั้นได้ไหมสั้นมันมีหลายสั้นนะทุกคนนี่คนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ทำให้ทุกคนกล้าข้ามพ้นออกมาจาก comfort zone ที่ดัดแล้วก็มัดผมโยงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอ่อในรูปที่ดัดใช่ไหมคะ โอ้ น่าจะเกินสิบปีแล้วค่ะพอพอยาวมาสักหน่อยก็จะต้องไปดัดเงี้ยค่ะ เพราะอันนี้จะเป็นผมดัดยังอยู่ อันนี้ยังไม่ได้ดัดเพิ่มค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะก็เลยอยากจะลองแบบทำยังไงได้บ้าง เออ ที่แบบว่าเราไม่ต้องดัดอีกอะไรเงี้ย เพราะว่าผมมันรีบอะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวช่างแว่นบอกก่อนนะครับเคสนี้คือเป็นรุ่นพี่ของช่างแว่นนะนิดหน่อย วันนี้แว่นจะเช้งทุกคนรู้ไหมว่าการที่เราอยู่ในลูปเดิมๆอะไรเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ไม่ได้ออกมาจากโซนเดิมก็จะเป็นแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆทำสีแล้วก็ดัดทำสีแล้วก็ดัดแล้วก็มันก็ไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนแล้วก็ทำให้บุคลิกภาพเราเหมือนเดิมอยู่ในวนลูปเดิมวันนี้สิ่งที่ช่างแว่นเห็นก็คือไม่จำเป็นต้องดัดแต่ว่าตัดให้ให้ผมมันพองแล้วก็ดันทุยขึ้นแล้วข้างหน้าก็คือไว้ไว้ยาวเพื่อปิดอ่าก็จะทำให้เคสนี้เป็นรุ่นน้องช่างแว่นได้เลย เห็นไหมครับเนี่ยครับอ่าความสวยความต้องการความอะไรก็แล้วแต่ทุกทุกคนก็สวยในแบบฉบับของทุกคนบางคนชอบแบบนี้แต่วันนี้เขาอยู่ในร่างนี้มาสิบปีอยู่ในทรงแบบนี้มาสิบปีต้องการที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนลุคเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนบุคลิกภาพเปลี่ยนทั้งหมดเลยก็เริ่มต้นจากทรงผมเนี่ยช่างแว่นจะทำตรงนี้ให้ดันขึ้นทุยแล้วก็พองๆแล้วก็เปลี่ยนแสกเปลี่ยนอะไรใหม่ทุกของที่ร้านก็คือเราไม่ไม่เป่าเอ้ยไม่เซ็ตทรงก็คือก้มเป่าเสยแล้วก็สามารถไปใช้ชีวิตได้เลยนะครับร้านช่างแว่นนะครับอยู่บ้านฉางระยองนะครับแล้วก็รับคิวแรกสิบโมงและรับคิวสุดท้ายหกโมงเย็นตั้งแต่ห้าโมงเย็นก็ไม่รับเคมีนะครับแล้วก็ที่ร้านจะเป็นระบบจองคิวเท่านั้นนะครับไม่ได้รับ walk in นะครับไงก็ฝากร้านเล็กๆด้วยนะครับชื่อร้านทรงไหนแล้วก็เบอร์โทรช่างแว่นนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด แปดนะครับอยากเปลี่ยนลุคหรือว่ามาปรึกษาว่าจะตัดทรงไหนยังไงเรายินดีนะครับก็ add ไลน์ตามเบอร์โทรนี้แล้วก็เข้ามาปรึกษาและนัดคิวช่างก่อนเข้ามานะครับจะได้ไม่เสียเที่ยวทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะสวยแบบไหนก็ต้องให้คนที่เห็นความสวยของเรานะดึงประสิทธิภาพออกมาเนี่ยทุกคนดูเห็นไหมครับหวีก็ติดเพราะว่ามันเสียมากๆเลยเนี่ยโอ้โหพร้อมอ่าก้มนิดนึงโอเคสิ่งไม่ดีจงออกไปกับผมเหลือไว้แต่สิ่งที่ดีๆนี่แหละวัยรุ่นเจนเดียวกัน
ตัดไปด้วยส่วน
<laughs> วัยรุ่นเจนเดียวกันจะเข้าใจอ่าโอ้ยหัวสวยหัวสวยนะเนี่ย
ไม่เดี๋ยว
แต่ก็ไม่ใช่ลูกคนโตใช่ไหม
ลูกคนเดียวค่ะ
<laughs> หัวสวยนะเนี่ย ลอนไม่มีแล้วนะครับแต่ช่างแว่นจะทำให้ผมนั้นทุย ไม่มีลอนแล้ว คือผมเส้นเล็กแล้วเป็นลอนมันมันเป็นลอนแบบลอยๆเป็นลอนแบบแห้งๆ ทีนี้การมองทรงแล้วก็ช่างแต่ละคนก็จะมี มีการมองโจทย์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับแล้ววันนี้ก็ถึงรอบที่เขาได้มาเจอเราก็แสดงว่า เขามีวิบากกรรมร่วมกับเราที่เราจะต้องมาดูแลเขาในแบบฉบับของเรา อ่า แล้วก็ทุกชิ้นงานเราก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็เข้าที่สุดแต่รับรองเลยว่าเคสนี้เขาจะเป็น กำลังใจให้กับหลายๆเคสเพราะว่าถามกันมาเยอะมากเลยสาวหน้ากลมตัดผมสั้นได้ไหมแล้วสั้นที่แบบทำให้หน้าเรียวหน้าเดฟมีไหมนี่แหละอันนี้แหละ คนนี้แหละ แล้วไม่ต้องมานั่งใส่ตัวจับลอนไม่ต้องไปอะไรเลยวุ่นวาย คือก้มเป่า จบทุกอย่าง แว่นไม่ได้ว่าการดัดผมไม่ดีนะแต่สภาพผมของเขาอะมันไม่เหมาะ สำหรับตัวช่างแว่นเองนะแว่นไม่ได้พูดถึงช่างคนไหนหรือว่าไม่ได้พูดถึงใครช่างแว่นพูดใน ในความของช่างแว่นเอง เพราะว่าลูกค้าปรึกษาเราเราก็พูดตามแบบที่เรามีประสบการณ์มาแล้วก็อธิบายให้เขาฟัง อย่างต้นคลิปที่ทุกคนเห็นว่าผมเขาเป็นยังไงตอนที่เป็นลอนดัดแต่ว่ามันเป็นเป็นแบบกระสำกระสำกับพอเขาตัดผมสั้น หน้าดูเดฟข้างหลังดูทุยดูพองเป็นธรรมชาติแล้วทรงมัน ร่วมสมัยอืม อะไรครับ
ระยองนี่แหละ
อ๋อ เราคนจันทบุรีเออ
อ๋อ ทำไมมาอยู่ระยอง
เมื่อก่อนสิบปีที่แล้วที่จันไม่คุ้มกับการลงทุนร้านตัดผม เรามาเชื่อมช่อกันต่อนะครับเดี๋ยวพี่วันก้มนิดนึงนะโอเค โอเค อ่ะทีนี้ตะแคงโอเค ผมพี่วันคือเขาแค่ดัดไปเขาไม่เคยยืดโคนเนาะโอเคเพราะผมตรงอยู่แล้ว โอเคครับ อันนี้เป็นของเก่าอยู่แล้วนะครับเขาไล่มา ตะแคงไว้ก่อนนะครับตะแคงไว้ ขออีกนิดอ่ะโอเค โอเคครับ โอเค โอเคครับ ครั้งแรกในการตัดแบบนี้เลยไหมครับเนี่ย
อืมใช่ค่ะถ้าเกิดเมื่อหลายสิบปีอะค่ะก็
ในรอบสิบปีเนาะ
ครั้งสุดท้ายก็ตอนเป็นนักเรียน
โอ้ ในรอบสิบปีเนาะ
แล้วก็ดัดมาเรื่อยๆค่ะดัดดัดก็คือสั้นยาวมากแต่ก็ดัดเรื่อยๆอ่าใช่
เพื่อให้ผมดูหนาดูพองดูฟู โอเคครับ นี่นะครับกรอบทรงนะครับเห็นไหมครับ ดูพองดูหนา ดูมีอะไรดูเปลี่ยนและการที่เราโชว์ต้นคอคือทำให้เราดูสูงแล้วดูโปร่งคอไม่ตันเนี่ยก็คือเป็นการออกแบบให้เข้ากับแต่ละคนอีกนะครับเพราะว่าถ้าตรงนี้คอตันเราก็จะดู ดูไม่มีเชฟไม่มีทรงแต่พอเวลาเราเปิดคอโชว์ต้นคอมันจะทำให้เราดูโฟลว์ขึ้นอ่า
คอยาวขึ้น
ใช่ครับดูโฟลว์ขึ้นเลย นะครับเห็นความพองแล้วก็ความเชฟทรงนะครับตรงนี้หย่อนเกินเดี๋ยวเราจะมาเก็บกันอีกทีนึงให้มันให้มันรับกับจุดทุยตรงนี้เพราะว่าช่างแว่นยังไม่ได้เก็บตอนผมแห้งอ่า นะครับอันนี้คือฐานทรงนะครับนี่เราเชื่อมกรอบบนเวลาเก็บงานเราก็จะเก็บตอนผมแห้งนะครับ เราจะเห็นธรรมชาติของผมเห็นเนื้อผม โอเค อ่ะ เจ็บเข่า โอเคครับผมเจ็บเข่าจริงๆนะเนี่ยจี๊ดเลยดิ ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเป่าให้ดูกันเห็นเห็นจะๆเลยนะครับว่าเวลาเป่าแล้วเป็นยังไงต้องเซ็ตไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เทคนิคการเป่านะครับเราจะก้มเป่าแล้วก็เอามือเนี่ยคือทำให้หนังศีรษะเราแห้งพอหนังศีรษะเริ่มแห้งหนังศีรษะปลายผมจะมีความชื้นอยู่นิดหน่อยเพราะฉะนั้นพอหลังจากหนังศีรษะแห้งเสร็จเราเอาลมเย็นย้อนขึ้นมาเดี๋ยวทุกคนดูนะครับ เห็นไหมครับว่าผมจะพองแล้วผมก็จะดูหนาและข้างหลังก็จะทุย ทุยแบบทุยสวยมากเลยนะครับทุกคนนี่เห็นไหมนี่เราไม่ได้เซตเลยเนี่ยคือเป่ากันให้เห็นจะๆเลยนะทุกคน อ่า โอเคก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาคุยกันกับลูกค้านะครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวช่างแว่นจะสัมภาษณ์ลูกค้าและเดี๋ยวจะฟลอร์หมุนรอบให้เห็น finish look นะครับ สัมภาษณ์หน่อยครับพี่พี่วันเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ตัดประมาณนี้ที่ไม่เคยตัดสั้นมา สิบ ปีเลยครับ
ค่ะก็เอ่อเบาสบายหัวแล้วก็แปลกดีค่ะ แล้วก็ช่างช่างเก็บรายละเอียดได้เยอะเลยค่ะ ได้ดีเลยค่ะ ถ้าไม่รู้จะตัดทรงไหนก็มาที่ร้านทรงไหนค่ะ
อ่าในรอบ สิบ ปีของทรงนี้แล้วก็ช่างแว่นได้เซ็ตทรงไหมครับพี่
ไม่ค่ะแค่เป่าอย่างเดียวเป่าอย่างเดียวเลยก็ออกมาเป็นอย่างนี้เลย
ก้มเป่าเสยแล้วก็จะเป็นแบบนี้จะงุ้มงุ้มเข้าทุกช่อเลยจากคนผมบางแล้วก็ที่คอนเซปต์ที่เราถามว่าสาวหน้ากลมกับคนผมบางตัดผมสั้นได้ไหม
ใช่
คลิปนี้ก็จะเป็นคำตอบแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกเคสทุกคนที่ไม่กล้าที่จะเปลี่ยน แต่ว่าก็ต้องหาคนที่เข้าใจไม่จำเป็นต้องมาหาช่างแว่นนะครับ หาช่างที่เข้าใจเส้นผมวิเคราะห์เส้นผมได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนและเข้าใจทั้งทั้งตัวเราและเส้นผมเราก็เขาก็จะทำให้เราดูดีในแบบฉบับที่คุณไม่เคยรู้ว่าอ๋อฉันก็ทำแบบนี้ได้ใช่ไหมพี่วัน
ค่ะ
อ่ายังไงก็เดี๋ยวพี่วันฝากร้านให้น้องแว่นนิดนึงอีกที
ได้ค่ะก็ถ้าไม่รู้จะตัดทรงไหนก็มาที่ร้านทรงไหนบ้านฉางระยองค่ะ
แล้วเดี๋ยวปิด อ่าสวัสดีครับ ขอบคุณเช่นกันครับ เดี๋ยวขอหมุนรอบนึงนะอ่าเห็นไหมครับนี่ข้างหลังสะบัดเลยสะบัดอ่าเห็นไหมครับ จากคนที่เป็นลอนๆที่มันย้วยๆเห็นไหมครับ นี่โอ้โหโอเคเลย และที่สำคัญจุดเด่นของทรงนี้แล้วก็ที่ร้านก็คือเราจะไม่เซ็ตทรงนะครับ อันนี้คือเป่าอย่างเดียว เหมือนไดมากเลยแต่อันเนี้ยเราไม่ได้ไดกันเลยนะทุกคน โอเค ขอบคุณนะครับ ร้านทรงไหนบ้านฉางระยอง